สวัสดีครับ ผมพี่นัทจากเพจ RC 1 and 2 และช่อง YouTube Pro nut RC นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาทดสอบเรือบังคับน่าเล่นอีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นนี้รหัสของเขาคือ 806 เป็นเรือพร้อมเล่น RTR นะครับ จะผลิตด้วยกันทั้งหมดอยู่ 3 สีคือสีแดงหน้ากล่องนี้นะครับ แล้วก็สีนี่ตามนี้ด้านหลังกล่องให้บอกไว้ สีแดง สีเขียว สีดำนะครับ สเกลของเขาก็อยู่ที่ประมาณสักลำหนึ่งยาวอยู่ประมาณ 45 เซนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการ Open Box เปิดดูอุปกรณ์ข้างในว่ามันมีอะไรบ้าง โอเคนะครับ เปิดกล่องออกมานะครับ HJ 806 นะครับ มาดู Open Box ตัวนี้นะครับ ขนาดลำ ก็กำลังดีนะครับ ไม่ใหญ่เทอะทะนะครับ packaging แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับ เปิดมาอันดับแรกก็จะเจอเรื่องของอะไรคู่มือนะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับ นี่รีโมทเขาตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวลำนะครับ ตัวลำเขาก็จะมีอะไรบ้าง แกะออกมา ป๊าบอันนี้คือตัวลำเดี๋ยวเราค่อยดูอุปกรณ์ภายในกันมันมีอะไรนะครับ ทีนี้เราดูอุปกรณ์ที่เขาให้มาก่อน ชุดอะไรนี่เติร์ดอ๋อ เป็นชุดสายชาร์จนะครับ แล้วก็เครื่องมือนะครับ เป็นประแจหกเหลี่ยมไว้สำหรับขันน็อตตรงใบด้านหลังนะครับ สายชาร์จอย่างเดียวนะไม่มีแล้วก็ตัวนี้ นะครับ อ๋อโอเค เป็นชุดขาตั้งเขานะครับ มาเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ภายในกัน ครับทีนี้เรามาดูองค์ประกอบของเรือรุ่นนี้นะครับ เริ่มแรกจากหัวไปเลยนะครับ ที่เขาให้มานี่จะมีชุดยางนะครับเป็นยางกันกระแทก ตัวนี้เราแกะออกมาได้เห็นไหมครับ แกะออกมาได้ลักษณะนี้แล้วจะมีเขี้ยวล็อกด้านล่างเราใส่แล้วก็กดตึ๊บเข้าไปอย่างนี้นะครับ ก็ดีนะ เวลาชนกระทงกระแทกอะไรหัวไม่แตกนะครับ ส่วนเรื่องระบบเซ็นเซอร์รุ่นนี้นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ 2 จุด เซ็นเซอร์ด้านล่างนะครับ 1 ชุด แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านบน 1 ชุด เซ็นเซอร์นี้ทำงานก็ต่อเมื่อเวลาเรือลงน้ำมันถึงจะทำงานนะครับ ไม่งั้นอยู่บนบกมันจะไม่ติดนะครับ แล้วก็เรื่องส่วนของใบพัดนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นมอเตอร์ค่อนข้างตัวใหญ่อยู่เลี้ยวด้วยระบบ servo นะผมลองโยกเล่นๆดู แล้วก็ตัวยางนะครับ เป็นยางกันน้ำนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับ เปิดมาฝาล็อกรุ่นนี้นะครับ ก็ดีอย่างหนึ่งเป็นฝาล็อกระบบ 2 ชั้นนะครับผมทำการเปิดก่อน เปิด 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 มาดูพร้อมๆกันเลยนี่คือด้านในของเขานะครับโอ้มอเตอร์ไซส์ใหญ่เนี่ย540นะครับ แล้วก็ เพลาก็จะเป็นเพลาตรงนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น servo นะครับเป็นระบบ servo รุ่นนี้เป็น servo 3สายนะครับ เขาออกแบบมาใช้ได้นะ น้ำหนักเรือก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนด้านข้างนี้ก็เป็นรูทางน้ำออกนะครับ แล้วก็มีเรื่องของไฟนะครับ ไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังเวลาเล่นกลางคืนนี่มันจะมองเห็น และที่สำคัญรุ่นนี้มีทีเด็ด เดี๋ยวตอนเล่นผมอธิบายให้ฟังว่ามันมีอะไร ครับทีนี้เรามาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาเป็นลิเธียมไอออน 2S นะครับ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับโอเคตัวนี้ผมทำการชาร์จไปเรียบร้อย มาดูวิธีและขั้นตอนการเล่นกันนะครับเริ่มแรกนะครับ ตรงนี้นะครับเราไว้สำหรับเป็นช่องไว้แบตนะครับหยิบเข้าไปแล้วก็จะมีสายนะครับสายตรงนี้ที่มาจากกล่อง control นะครับต่อเข้าไปเลย ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ลองเปิดรีโมท on สิ ไม่เป็นไร ต้องรอลงน้ำก่อนนะครับอันนี้เขายังไม่ทำงานนะครับปลอดภัยอยู่ จากนั้นให้เราทำการล็อกฝานะครับ เกี่ยวเข้าไป ลักษณะนี้นะครับล็อกให้เรียบร้อยนะ4จุดเนอะอย่าลืม นะครับกันน้ำเข้า แล้วก็ล็อกฝาข้างบนเข้าไปลักษณะนี้นะครับ อันนี้พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน ผมเสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับมาลงน้ำนะครับจะเป็นอาการแบบนี้ไฟเขาจะติดขึ้นมารีโมทเขาจะแจ้งเตือนมานะครับปุ่มการทำงานทั้งหมดตรงนี้จะมีกันอยู่สองฝั่งนะครับปุ่มอันนี้คือปุ่มปรับ trim นะครับเวลาเรือวิ่งไม่ตรงส่วนอันนี้คือ volume วิ่งเร็ววิ่งช้าอย่างเนี้ยผมบิดไปทางซ้ายสุดคือเป็นโหมดวิ่งช้าๆนะครับ เนี่ยผมกำสุดก็ได้แค่นี้นะครับ เนี่ยเรือเริ่มตรงแล้วผมค่อยๆ trim เห็นไหมครับ เรือมันไม่ให้วิ่งแค่นี้นะ ผมเพิ่ม volume ตรงนี้นะ ดูอาการเรือวิ่งครับ สังเกตน้ำจะออกมาด้านข้างเห็นไหม โอ้วิ่งสวยอ่ะ
นิ่มจัง
ผ่านหน้านะครับกล้องโฟกัสให้ทันนะ เห็นน้ำฉีดออกมาไหมด้านข้างระบายความร้อนด้วยน้ำจริงๆนะครับ โอเค ถอยหลังได้นะครับ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งของเรือรุ่นนี้นะครับถอยไปก่อน จะมีปุ่มนี้ดูสังเกตนะผมกด ไฟติดเห็นไหมไฟหน้าไฟหลังติดนะครับกดปุ๊บไฟปิด เจ๋งไหมล่ะ รุ่นอื่นไม่มีแล้วที่สำคัญรุ่นนี้เวลาเล่นไปแล้วสักพักนะแบตเตอรี่เกิดอ่อนรีโมทแจ้งเตือนด้วยรุ่นอื่นไม่มีนะครับเฉพาะรุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับที่มีฟังก์ชันนี้นะครับ เดี๋ยว ลองดูอีกทีนึง โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าโหมด auto กลับลำนะครับเวลาเล่นเกิดปัญหาลักษณะนี้ดูปุ๊บเรือคว่ำวิธีการถอยหลังนะครับถอยหลังแล้วเดินหน้าเห็นไหมมาแล้ว นี่ถอยหลังแล้วเดินหน้านะครับดูอีกทีนึงนะครับเวลาเรือคว่ำลักษณะนี้ ถอยหลังเดินหน้า ไปเลยเห็นไหมครับนี่จ่าจ่าเห็นกันจ่าจ่า ไป ไป ดู ตัวนี้มี speed control นะครับไปช้าๆได้นี่เนียนเนียน มันไม่ค่อยเหมือนเรือเท่าไหร่ฟังเสียงนะ ดื้อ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 ไป โอ้ยแบบอึดมากอ่ะ
เออ มันเกิน20ป่ะเนี่ย
โอเค หลังจากที่ผมเล่นได้ประมาณสัก15นาทีนะครับ เสียงนี้มันจะแจ้งเตือนมา หมายความว่าแบตเตอรี่เขาตัดแล้วนะครับ นี่ข้อดีของรุ่นนี้นะครับ แจ้งก่อนนี่ คือกำไม่ออกแล้ว เนี่ย นะครับเนี่ยรุ่นอื่นจะไม่มีระบบแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ยกเว้นกรณีของตัวHJ 806 เท่านั้นนะครับ เจ๋งปะล่ะ ฟังเสียงเก็บกลับปลอดภัย แบตไม่หมดกลางน้ำไม่ต้องว่ายไปเก็บ นะครับ15 นาที ผมบอกเลยเผลอๆเกือบ20 นาทีชาร์จ1ครั้ง โคตรมันอ่ะ